ชายหาดพัทยาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่มีบรรยากาศหลากหลายให้เลือกทั้งแบบคึกคักมีชีวิตชีวา และแบบเงียบสงบผ่อนคลายขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและบริเวณที่คุณเลือกไป บรรยากาศโดยรวม หากเป็นช่วงกลางวันชายหาดจะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำทำกิจกรรมทางน้ำ เช่น เจ็ตสกี พาราเซล หรือนั่งพักผ่อนเก้าอี้ผ้าใบ มีร้านค้าแผงลอยขายอาหารและเครื่องดื่มมากมาย ทำให้บรรยากาศมีสีสันและคึกคื้น ส่วนบรรยากาศในช่วงเย็น บรรยากาศจะเริ่มผ่อนคลายมาก ขึ้น
Every day is shining bright.
เหมาะ สำหรับการเดินเล่น รับลมชมพระอาทิตย์ตกดิน
In your eyes, I see the light.
หลายคน นิยมนั่งทานอาหารตอนเย็นริม ชายหาดหรือนั่งชิลๆที่บาร์ริมทะเล
Laughing, dance through the night.
บรรยากาศคึกคักด้วยแสงสี
Can't believe this feels so right.
และเสียงเพลง เหมาะสำหรับ คนที่ชอบความสนุกสนานบริเวณชายหาดต่างๆ
Love with you feels like a dream.
เป็นบริเวณค่อน
Never wanna wake, it seems.
ข้างเงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อนแบบผ่อนคลาย มี ร้านอาหารและโรงแรมหรูหราหลายแห่งส่วน
Holding hand under the stars. With you, I can go so far.
พัทยากลาง เป็นบริเวณที่คักคึกคักที่สุดมีกิจกรรมทางน้ำและ ร้านค้า
Every day is shining bright.
มากมายเหมาะสำหรับคนที่ชอบความ สนุกสนาน
In your eyes, I see the light.
ความ ชิลในแบบที่คุณต้องการ ติดตามใหม่ใน
Laugh and dance through the night.
อี พีหน้านะครับ
Can't believe this feels.